อ่ะโอเค เส้นขนานครับ นะ ก็คือ เส้นตรงสองเส้นนะครับ ที่ ระยะห่าง จะเท่ากันตลอดทั้งเส้นนะครับ เราจะต่อให้มันยาวไปอีกแค่ไหนก็ตาม มันจะไม่มีทางที่จะมา บรรจบกันมาเจอกัน เนี่ยมันจะไม่มีทางเกิดลักษณะอย่างนี้ได้ครับ ถ้ามันขนานกันนะ มันจะไม่มีทางเกิดลักษณะอย่างนี้ได้ เนี่ยมาเจอกันมาตัดกันอย่างเงี้ยได้ โอเคนะ ถ้ามันขนานกันต่อให้มันยาวแค่ไหน มันก็จะไม่มาตัดกันไม่มาบรรจบกัน นะครับ จากรูปนะครับ นะ ก็คือเส้นตรง AB อันนี้คือเส้นตรง AB กับเส้นตรง CD ตอนนี้ มันขนานกันนะครับ สัญลักษณ์ที่เขาใช้เด็กๆเห็นที่ลูกศรนี่เห็นป่ะ นั่นแหละครับ สัญลักษณ์แทนการขนานครับนะ เราอาจจะ เห็นจำนวนลูกศรนะครับนะ ถ้าเส้น อย่างเช่น ถ้าอันนี้กับอันนี้ อันนี้เขียนเป็นสองลูกศร แต่อันนี้เขียนเป็นหนึ่งลูกศร แปลว่ามันไม่ใช่คู่ที่ขนานกัน แต่ถ้าอันนี้ แล้วเขาเขียนเป็นสองลูกศรเหมือนกัน นั่นแสดงว่าเส้นนี้ กับเส้นนี้ขนานกัน ดูที่จำนวนลูกศรที่เท่ากัน โอเคนะ เอาละครับ ในภาพนะครับ เส้นตรง AB สัญลักษณ์ก็คืออย่างนี้เนาะ เส้นตรง AB กับเส้นตรง CD มันขนานกันขนานเขาก็ใช้สัญลักษณ์อย่างนี้ครับ ขนาน ถ้าไม่ขนาน ไม่ขนานจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้คือไม่ขนาน ถ้าอย่างนี้คือขนาน เข้าใจนะ อย่างที่บอกว่าระยะห่างนะถ้าเส้นมันขนานกันนะครับ ระยะห่างจะเท่ากันตลอดทั้งเส้น วิธีการวัดระยะห่าง ระหว่างเส้นที่ขนานกัน ตอนนี้เส้นที่หนึ่งคือเส้นนี้กับเส้นที่สองคือเส้นนี้ มันขนานกันครับ รู้ได้ยังไงนี่ เห็นปะ จำนวนลูกศรนี่สองลูกศรเหมือนกันเลย ดังนั้นแสดงว่าตอนนี้เส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองนี่ขนานกันนะครับ นะงั้นระยะห่างระหว่างเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองต้องเท่ากันตลอดทั้งเส้น จะวัดตรงไหนก็ต้องเท่ากันตลอด ทีนี้วิธีการวัด นะครับ วิธีการวัดระยะห่าง มันต้องวัดเป็นเส้นตั้งฉากครับ เส้นที่ตั้งฉากกับทั้งเส้นหนึ่งและเส้นสอง มันต้องตั้งฉากกับเส้นหนึ่งด้วย ตั้งฉากกับเส้นสองด้วยเนี่ยครับ เส้น KL เนี่ยครับ ตั้งฉากกับเส้นหนึ่งด้วย ตั้งฉากกับเส้นสองด้วย ดังนั้นเส้น KL เนี่ยแหละคือเส้นที่แสดงระยะห่าง ของเส้นคู่ขนานคู่นี้ เส้น PQ ก็ใช่ สังเกต ตรงนี้ตั้งฉากกับเส้นที่1ตรงนี้ตั้งฉากกับเส้นที่2เห็นปะ ครับ นะแต่อย่างเส้น MN เนี้ยมันไม่ได้ตั้งฉากกับเส้นไหนเลย หรือว่าเส้น RS ก็ไม่ได้ตั้งฉากกับเส้นไหนเลย ดังนั้นเนี่ย MN กับ RS ไม่ใช่เส้นที่แสดงระยะห่างได้ เห็นไหมครับ เส้นที่แสดงระยะห่างนะครับก็คือ KL ส่วนของเส้นตรง KL นะครับกับส่วนของเส้นตรง PQ เนี่ย ถ้าสัญลักษณ์อย่างนี้หมายถึงสัญลักษณ์ของเส้นตรง เนี่ยมีปลายลูกศรสองข้างเลย แต่ถ้าสัญลักษณ์อย่างนี้ คือส่วนของเส้นตรง มันไม่มีหัวลูกศร นะครับ ส่วนของเส้นตรงมีจุดเริ่มต้นมีจุดสิ้นสุดครับ มันจึงมีระยะทางที่แน่นอน นะเริ่มตรงนี้จบสิ้นตรงนี้นะเนี่ยเราก็วัดระยะทางได้ใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็นเส้นตรงอย่างเงี้ย มันไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุดครับ ปลายทั้งสองข้างของมันเนี่ย ปลายข้างนี้ก็ต่อไปเรื่อยๆปลายข้างนี้ก็ต่อไปเรื่อยๆไม่มีจุดจบสิ้น ดังนั้นวัดความยาวไม่ได้ นะ ยาวมากมายมหาศาลวัดไม่ได้ นะครับ เห็นนะเข้าใจสัญลักษณ์เข้าใจความแตกต่างของสัญลักษณ์ตรงนี้แล้วหรือยังครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ของส่วนของเส้นตรงนะครับ มีจุดเริ่มต้นมีจุดสิ้นสุดมันจึงวัดระยะทางได้ นะ ถ้าสองเส้นนี้ขนานกัน ส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นหนึ่งมันจะไปตั้งฉากกับเส้นสองด้วย ส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นสองมันจะไปตั้งฉากกับเส้นหนึ่งด้วย เมื่อเส้นมันขนานกันนะ ถ้าเราวัดความยาว ของเส้นนี้ นั่นก็คือระยะห่าง ระหว่างเส้นคู่ขนานนะครับ ต่อไป แต่ถ้าเกิดว่าเส้นหนึ่งกับเส้นสองมันไม่ได้ขนานกันจริงเนี่ย ดูในภาพนี้นะครับ ดูแล้วเหมือนกับว่าเส้นหนึ่งกับเส้นสองมันขนานกัน ดูแล้วเหมือนกับว่ามันขนานกันแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ขนาน นะครับเพราะว่าอะไรสังเกตนะครับ ส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นหนึ่ง แต่เด็กๆเห็นไหมครับมันไม่ได้ตั้งฉากกับเส้นขอโทษ ส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นหนึ่ง นี่คืออันนี้ มันไม่ได้ตั้งฉากกับเส้นสองครับ มุมตรงนี้ไม่ใช่90ครับ ส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้น2เส้นนี้ มันก็ไม่ได้ไปตั้งฉากกับเส้น1เพราะมุมนี้ไม่ใช่90ถ้าเส้นมันไม่ขนานกันนะครับ ส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นหนึ่งจะไม่ได้ไปตั้งฉากกับอีกเส้นหนึ่งหรอก เนี่ย เหมือนอย่างภาพนี้เห็นชัดเลยว่าไม่ขนาน ส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นที่1นี่อันนี้ ตั้งฉากกับเส้นที่1เห็นไหมครับมันไม่ได้ทำมุมฉากกับเส้นที่2ป่ะ หรือส่วนของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นที่2มันก็ไม่ได้ไปตั้งฉากกับเส้นที่1ครับ อันนี้ก็บ่งชี้ให้เรารู้ว่าเส้น1กับเส้น2มันไม่ได้ขนานกันหรอก นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ทฤษฎีอันแรกที่ควรจำได้มุมบนเส้นตรงรวมได้180องศา นะจะถูกแบ่งเป็นกี่มุมย่อยก็แล้วแต่ อย่างภาพแรกเนี้ยมันถูกแบ่งเป็น3มุมย่อย นะครับนี่ มุมบนเส้นตรง หรือบอกว่ามุมตรงนั่นเองนะครับก็คือนับจากนี่ นะครับไปจนถึงตรงนี้ครับ รวมแล้วได้180องศาครับ ตอนนี้มันถูกแบ่งเป็น3มุมย่อยด้วยกัน นะครับก็คือ40 x แล้วก็50ดังนั้นเราก็เลยเขียนเป็นสมการได้ว่า40บวก x บวก50ต้องเท่ากับ180 40บวก50เป็น90ก็เลยกลายเป็น x บวก90เท่ากับ180เพราะฉะนั้น ค่า x ก็คือ180ย้าย90ไปลบออก ครับ ก็จะได้ x เท่ากับ90ตกลงเจ้ามุมนี้นะครับ มุมนี้นะครับโต90องศาอยู่ครับ มาดูรูป ต่อมานะครับ มุมบนเส้นตรง รวมได้180องศา นะครับมุมบนเส้นตรงครับวัดจากนี่ถึงนี่ครับ เนี่ย มันรวมได้180องศาครับ ตอนนี้มันถูกแบ่งเป็น4มุมย่อยนะครับ ก็จะได้ว่า37กับ 2y กับ26กับ y รวมกันได้180 2y บวกกับ y 2y บวกกับ y ก็เป็น 3y 37บวกกับ26ก็เป็น63 เท่ากับ180อย่างนี้ก็ย้าย63ก่อน 3y เท่ากับ180ลบด้วย63 3y ก็จะเป็น117 y เดียว ก็117หารด้วย3ก็เป็น39องศา ขนาดของมุม y จะโต39องศานะครับ นะ มุม y อยู่ตรงไหน มุม y อยู่ตรงนี้ครับ มุมนี้ครับ39องศาครับ ทีนี้ มาดูภาพนี้นะครับ อันแรกเลยครับ มุมบนเส้นตรง มุมตรง ตัวนี้ เส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ มันถูกแบ่งเป็นสองมุมย่อยครับ A กับ140ดังนั้นคู่นี้รวมกันก็ต้องได้180ครับ A บวก140จะเท่ากับ180นึกภาพเนาะ จุดนี้ก็คือตรงนี้เนาะ มันมีเส้นนี้ลากมาใช่ไหมครับ แล้วก็แบ่งเป็นมุม A อันหนึ่งกับมุม140อีกอันหนึ่ง เนี่ยครับมุมบนเส้นตรงครับรวมกันต้องได้180นะ งั้น A จึงเท่ากับ180ย้าย140จากบวกไปเป็นลบ จึงได้ A เป็น40อันนี้ หนึ่งมุมละ มาดูตรง B บ้าง B บ้างนะครับ นี่ครับ เส้นตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ จะเห็นว่ามันก็ถูกแบ่งเป็นสองมุมย่อยใช่ไหม คือ B กับ110ใช่ป่ะ B บวก110เท่ากับ180เพราะฉะนั้น B ก็เลยเป็น180ลบ110 B จึงได้70ครับ ต่อไปนะครับ จุดตรงนี้นะครับ ส่วนของ เส้นตรงนี้นะครับ มุมบนเส้นตรงนี้ต้องรวมได้180มันถูกแบ่งเป็น2มุมย่อยคือ C กับ35ดังนั้นจากตรงนี้ก็จะได้ว่า C บวก35ต้องได้180งั้น C จึงเท่ากับ180ลบด้วย35 C จึงเท่ากับ145ต่อไปตรงนี้บ้างครับ เส้นตรงสีเขียวนี้นะครับ จะเห็นว่า มันถูกแบ่งเป็น2มุมย่อยคือ D กับ125นะครับมุมบนเส้นตรงต้องรวมได้180เพราะฉะนั้น D บวกกับ125ต้องเท่ากับ180เส้นสีเขียวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น D จึงเท่ากับ180ย้าย125มาลบออก จึงได้มุม D เป็น55ทฤษฎีข้อแรกเนาะ